กะสิอันนี้อยู่ตัว
ให้อาหารตัวไหม
เอ้ยแม่มันงามอีดีเลยตอนซ้อนตอนซ้อนไปมัน
เนี่ยพันธุ์ของเราเองนี่
เอออันคันผู้ใดมาเห็นเขา
มีเบิด พี่แม่เดี๋ยว มีเบิดทั้งพันธุ์หน้าแว้พันธุ์นางตั้งพันธุ์นางน้อยนี่หน้าแว้กับหน้าแว้เป็นจุด
เออมันมา เออนี่นี่แม่นเนี่ยเห็นบ่เออ
นี่นี่หน้าแว้แก้มตั้ม
เออ
นี่ หน้าแว้
แม่นนี่นี่มัน
โอ้ยมันหิวมันกินเร็วขนาดเลยเสียงขอบขอบ
นี่ โอ้ยจะบอกยังไงวิน้อมกัน
นางซิว
มือแรงพุ่น
นางซิวกับตัวเขียวๆที่ให้เบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ย
เก็บฟาดถิ่มทั้งหลาย
จะแล้วแม่เราเก็บมาแจงได้กูสั่นหนาเบิ่งบ่เป็นก็นี่
แสดงว่าหลายอยู่แม่นบ่เก็บถิ่ม
ว้ายหยัดพ่อบ่เด้อนี่ไอ้เบี้ยย่านจนบ่ย่านมาเจ้าเจ้ามอนใส่ใส่สั่งแม่มันเป็นตัวทอสินเพียงก็ทออันนี้ก็สร้างหัวมันว่าซั่น
นี่นี่นี่นางสิวนี่
โอ้มันมีปนอยู่เนาะ
โอนมันบ่เตอร์ไหมนี่ถ้ามันเตอร์ปุ๊บนี่ข้างโตมันสีเหลืองเลยเฮาสิเบิ่งง่ายๆอืม
บ่ บ่สิกินมันคันมันมันมันนอนลูกละมันได้สามมื้อสี่มื้อมันคันมันเลยเริ่มกินม่อนละเดี่ยมขึ้นไว้
อืมคือถ้ามันเตอร์ บ่แต่พันธุ์เราเองบ่มีปัญหาดอกบ่เคยเตอร์
ไว้ เออ
บ่เตอร์ตัวดี
คันบ่แมงวันบ่เข้าเว้าซื่อๆบ่เป็นหยัง
อืม อืม
แมงวันมาเข้ามันน่ะมันหนอนไส้มันมันเลยเป็นอยากบ่กินม่อนดี
เอ๊ะ
แล้วก็แปะไปจังซี่แล้ว
ตัวน้อยกับพาถิ่ม
โอ้ย
บ่แม่
สามมื้อนี่นี่
อืม
ผมเอาเสียขี้ข้ามันมือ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 ขึ้นขึ้นบ้านบ่แม่นมือขึ้นนี่นี่แปะแล้วก็อันมันมันลุกบ้านมันลุกแล้วก็แปะแปะแล้วก็มาเสียขี้คาบมัน
นี่ถ้าสมมุติว่าเลี้ยงใหญ่เบิดนี่มันก็เฉลี่ยออกเป็นกระด้งละสองเนาะก็สิกลายเป็นสิบหกก็สิได้ทั้งเบิดสิบหกด้ง
บ่เอาออกแล้ว บ่เอาซ้ำนี่โลดมันหน่อยบ่หลายก็สร้าง
เอาแปดด้งนี่นะ
เออเอาแค่นี้ล่ะเก็บลง
เพราะเพราะว่าถ้าเอาออกแห้งหลายบ่
ลงเออมันออกเปียงเนี่ยมันบ่แต่กี้มันห่ออ่างก็นี่ได้นี่มันมันได้กินม่อนนี่เริ่มมันมานี่
มันกระตุ้ยขึ้น
เห็นบอกมันไตหนีนี่คือมันคือคือมันบ่ได้กินม่อนมันไตหากินอันนี้หนีจากนี่
มันมันหิว มันกัดกินซากบ่ซากใบหม่อน
โอ้ยจะเดี๋ยวตุนมันได้นอน
ขี้ก็ฮอดบ่เสีย
บ่เสียจำมือแม่เว้านั่นล่ะมือกำยิดนั่นมือเสียกี่
สามมื้อแล้วบ่เสียขี้
นี่ล่ะมือที่สาม
อืมถ้าบ่ถ้าถ้าไหมบ่ทนอีหลีนี่ตายพอดี
จะเดือดตุนมันคือหยังได้ว่าสิกินใส่ทะเบิ่งเด้อนี่ตัวมาเบิ่งโดดจักหน่อยพวกข้าวยังน้อยมันก็เบิดใบม่อนก็มันแม่นๆก็กินกินเบิด
อันนี้ก็คือเกลือให้พ่อยามแลงบ่นี่
แม่น
ไผเก็บพ่อบ่
อยู่นำกันเย็บซอยกัน
ไปเก็บเรือนแม่ใหญ่หง่าเด้อ่า
เอออียา
ยายหง่าฮะ
บ่สิเอาอันมีอยู่ยันยายเบก็ยังอยู่
บ่เรือนเราอยู่ทางเรือนน้อยเป็นจั่งใดมีแต่ใบอ่อน
เบิดแล้วแม่เก็บมาให้เบิดแล้ว
ใบอ่อนอยู่บ่หรือหรือเกลี้ยงเลยบ่เหลือ
เกี้ยงบ่เหลืออ่อนก็บ่มีมันเก็บม่อนเป็นสูตรมันเก็บม่อนอ่ะนี่
เอาเอา
สร้างหัว
อืม
ได้กินจะตำนี่ละเอาแล้วแต่เจ้า
ให้อาหารตัวใหม่จ้าเอา <laughs> มันไต่
นี่เพียงมันมาโค้งกันเนี่ย
มันไต่มันไต่ไปหา
เออมันสิหนาอยู่ได้บ่แม่นวานบ่หนา นี่
มันไต่ขอบมันนี่คือมันหิวด้วยนี่
มันหิวไว้เบิ่งบ่แม่นมันบ่ดีมันดีอยู่
แม่ หนามากเลยครับทุก
มันเลี้ยงง่ายคือหยังจังว่าแม่เสียดายอันนี้
ดูสิครับ
สาวก็ดีดีมีน้ำฝนก็ได้บ่ได้ว่า
โอ้ยยามฝนกระเซาออกง่ายเด้
เออก็สาวออกดีคือหยังนี่
อ พันธุ์เฮาเองนี่ พัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาสองสามปีสี่ปีห้าปี
เออก็แต่พูดแล้วจังว่าอัน แม่แม่เองให้แม่เองแม่เองก็ซื้อไว้เฮียนจ้ะ
อืม
เราก็บ่
ถูกใจ
เออมันมันเลี้ยง
อย่าเอามันไปถิ่มอีกได้นี่เขียวๆนี่ นางสิวได้นี่
โอ้ยคันบ่บอกก็ โยนเข้าป่าแล้วบ่เข้าป่าก็โยนปั๊บออกจากนี่โลด
เอามันบ่เคยแตกเป็นน้ำเนาะ มันก็สิไปเตอร์ในใดเนาะ
จักละเว้ยเนาะก็มันเริ่มว่ามันเริ่มนี่ละ
โอ้ยถ้ามันเริ่มนี่สามมื้อปลายนี้ละแตกเพราะแห้งละแม่เอ้า
เออ บ่ บ่แล้วก็ของคิดว่า ก็ในในหัวคิดนั่นบ่ได้ว่าแนวอื่นเอา ปอนไปพุ่นเอามาตรงนั้น
<laughs> มันเป็นนางสิวมันหลง
นี่ละวันนี้นี่คันได้เกียซ้ำนี่ละคือ สองทุ่มสามทุ่มจังสิมา
สองทุ่มสามทุ่มเกลืออีกทีหนึ่ง
เออจังสิมาให้มันอีก คันได้เกียย่ำซ้ำ
ให้อาหารตัวใหม่นะครับทุกท่าน
บ่ได้เกียได้มื้อวานแฮงก็บ่ได้เกียว่านแฮงยามมื้อเช้าแฮงหน่อยก็นี่แหอีหลี
เอา
ก็เท่ามืดก็จังว่า
มีแต่เวียกแต่งานเนาะ เอา
ก็ตามเกิดตามมีอีหลีก็ยังว่าบ่ทุเที่ยก็บ่เป็นดอก
ใบมอนมันก็จะโป่งไม่ค่อยดียามนี้
มีมีเที่ยวนี่ล่ะ